สวัสดีค่ะ มาพบกับอาจารย์เปิ้ลคนเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนบทปฏิบัติการเรื่องการทดสอบคาร์โบไฮเดรตชนิดต่างๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะเริ่มการทดลองอาจารย์ขออธิบายสั้นๆ เกี่ยวกับคาร์โบไฮเดรตก่อนเนาะ คาร์โบไฮเดรตที่นักศึกษารู้จักก็เป็นสารชีวโมเลกุลที่มีความสำคัญกับเซลล์สิ่งมีชีวิตนะคะ เนื่องจากว่าคาร์โบไฮเดรตเป็นแหล่งให้พลังงานกับเซลล์สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะคะ ทีนี้เราสามารถแบ่งคาร์โบไฮเดรตออกเป็น 3 ชนิดด้วยกันตามโครงสร้างขนาดโมเลกุลเนาะ ชนิดแรกนะคะจะเป็นคาร์โบไฮเดรตชนิดที่เป็นหน่วยย่อยนะคะ นั่นก็คือน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์นะคะ โมโนแซคคาไรด์ตัวอย่างที่เด็กๆรู้จักก็ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลกลูโคส น้ำตาลฟรุกโตส แล้วก็น้ำตาลกาแลคโตสเนาะ ชนิดที่ 2 ก็คือน้ำตาลโมเลกุลคู่หรือน้ำตาลโมเลกุลเล็กนะคะ น้ำตาลโมเลกุลคู่ก็จะเกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตั้งแต่ 2 หรือ 3 โมเลกุลขึ้นไปมาเชื่อมต่อกันด้วยพันธะไกลโคซิดิกบอนด์นะคะ แล้วก็ตัวอย่างของน้ำตาลโมเลกุลคู่ยกตัวอย่างเช่น น้ำตาลมอลโตส น้ำตาลซูโครส แล้วก็น้ำตาลโตสค่ะ ต่อไปนะคะ ชนิดที่ 3 นะคะจะเป็นน้ำตาลหลายโมเลกุลหรือโพลีแซคคาไรด์นะคะ โพลีแซคคาไรด์ก็จะเกิดจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตั้งแต่ 100 โมเลกุลขึ้นไปนะคะ มาเชื่อมต่อกันให้โครงสร้างของคาร์โบไฮเดรตมีขนาดใหญ่ขึ้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น แป้งนะคะ ไกลโคเจน แป้งก็จะเป็นแหล่งพลังงานที่สะสมในพืชนะคะ ส่วนไกลโคเจนก็ส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งพลังงานที่สะสมในเซลล์สัตว์นะคะ หรือเป็นพวกเซลลูโลสนะคะ เป็นองค์ประกอบที่สำคัญของผนังเซลล์พืช หรือไคตินนะคะ เป็นองค์ประกอบของเปลือกหอยเปลือกปูแบบนี้เป็นต้นนะคะ อันนี้เป็นพวกโพลีแซคคาไรด์เนาะ ทีนี้ สำหรับการทดลองในวันนี้นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด 3 การทดลองนะคะ โดยเป็นการทดลองที่เป็นการทดสอบคาร์โบไฮเดรตชนิดต่างๆนะคะ
การทดลองที่ 1 การทดสอบแป้งโดยใช้ไอโอดีน วัตถุประสงค์ของการทดลอง เพื่อให้นักศึกษาเปรียบเทียบปริมาณโพลีแซคคาไรด์ชนิดอะไมโลสในสารละลายน้ำแป้ง ด้วยการทดสอบกับสารละลายไอโอดีนได้ มาพบกับวัสดุอุปกรณ์กันเลย ประกอบด้วย 3% ไอโอดีน ชุดควบคุมก็คือน้ำกลั่นนะคะ และสารละลายน้ำแป้ง 3 ชนิด ได้แก่ แป้งข้าวเจ้า แป้งข้าวเหนียว แป้งมันสำปะหลัง อุปกรณ์สำหรับปิเปตสาร และหลอดทดลอง วิธีการทดลองเริ่มจากให้ปิเปตน้ำกลั่นและสารละลายน้ำแป้งลงในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml ขั้นตอนต่อไป ให้หยดสารละลายไอโอดีนหลอดละ 2 หยด เขย่าให้เข้ากันและบันทึกผลการทดลอง โดยไอโอดีนจะทำปฏิกิริยากับอะไมโลสในสารละลายแป้ง ทำให้เกิดคอมเพล็กซ์ที่ให้สีน้ำเงิน แป้งแต่ละชนิดจะมีสัดส่วนปริมาณอะไมโลสและอะไมโลเพคตินไม่เท่ากัน แป้งที่มีอะไมโลสมากจะให้สีน้ำเงินเข้ม แต่ถ้ามีอะไมโลสน้อยจะให้สีม่วงกับสารละลายไอโอดีนแทน ดังนั้นบันทึกผลการทดลองได้ว่าน้ำกลั่นไม่เกิดปฏิกิริยา ส่วนแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวเจ้า เกิดปฏิกิริยากับสารละลายไอโอดีนให้สีน้ำเงิน 4 บวก ส่วนแป้งข้าวเหนียวเกิดปฏิกิริยาเช่นกัน แต่ให้สีม่วงเป็น 4 บวกแทน สามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า จากการทดสอบแป้งด้วยสารละลายไอโอดีน พบว่าสารละลายแป้งมันสำปะหลังและแป้งข้าวเจ้า มีปริมาณอะไมโลสมากกว่าอะไมโลเพคติน การทดลองที่ 2 การศึกษาน้ำตาลรีดิวซ์ วัตถุประสงค์เพื่อให้นักศึกษาบอกชนิดของน้ำตาลรีดิวซ์ได้อย่างถูกต้อง วิธีการทดสอบแบ่งออกเป็น 2 ตอน ตอนที่ 1 วิธี Benedict's test วัสดุอุปกรณ์ประกอบด้วยชุดควบคุมน้ำกลั่น ชุดสารละลายน้ำตาลกลูโคสเข้มข้น 0.5 1.0 และ 3.0% สารละลายน้ำตาลฟรุกโตสและซูโครสเข้มข้น 1.0% และสารละลายเบเนดิกต์ที่ใช้ในการทดสอบ
คำตอบคืออะไรครับ
มาเริ่มทำการทดลองให้ปิเปตสารละลายน้ำตาลและชุดควบคุมลงในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml หลอดที่ 1 เป็นน้ำกลั่นที่เป็นชุดควบคุม เมื่อปีเปตครบแล้ว ขั้นตอนต่อไป ให้เติมสารละลายเบเนดิกต์ลงในหลอดทดลองหลอดละ 2 ml ต่อไปเราจะทำการผสมสารนะคะ โดยใช้เครื่องเขย่าสารหรือเราเรียกว่า Vortex นะคะ ควรจับหลอดให้อยู่เหนือสารละลาย และไม่ควรจับที่ปลายหลอด เพราะขณะสั่นอาจจะทำให้หลอดทดลองหลุดมือได้ ขั้นตอนสุดท้ายให้นำหลอดทดลองไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาที ระหว่างรอให้เราเตรียมสารสำหรับวิธีที่ 2 วิธี DNS method ใช้ชุดสารละลายชุดเดียวกับวิธี Benedict's test แต่ให้เปลี่ยนน้ำยาทดสอบเป็น DNS reagent โดยสารละลาย DNS reagent จะมีสีเหลืองใส ขั้นตอนแรกให้เตรียมหลอดทดลอง 6 หลอดเหมือนกับวิธี Benedict's test และให้ปิเปตสารลงในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml เช่นเดียวกัน จากนั้นเติม DNS reagent ลงในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml ผสมสารให้เข้ากันโดยใช้เครื่องวอร์เท็กซ์ แล้วนำหลอดทดลองไปต้มในน้ำเดือดประมาณ 10 นาที
A few moments later.
เมื่อครบเวลาให้สังเกตผลการทดลอง หลอดทางด้านซ้ายมือ เป็นหลอดที่ทำปฏิกิริยาด้วยวิธี Benedict test ส่วนหลอดทางด้านขวามือเป็นหลอดสารละลายน้ำตาลที่ทำปฏิกิริยาด้วยวิธี DNS method จากผลการทดลอง วิธี Benedict test น้ำตาลชนิดไหนที่มีหมู่อัลดีไฮด์หรือคีโตนเป็นอิสระ จะทำปฏิกิริยากับคอปเปอร์ในสารละลายเบเนดิกต์ และเกิดตะกอนสีแดงอิฐของคอปเปอร์ออกไซด์ได้ ขณะที่วิธี DNS น้ำตาลที่มีหมู่อัลดีไฮด์หรือคีโตนเป็นอิสระ จะทำปฏิกิริยากับสาร DNS ทำให้เปลี่ยนจากสารสีเหลือง เป็นคอมเพล็กซ์ที่มีสีส้มแดงเข้มขึ้น สามารถบันทึกผลการทดลองได้ดังตารางนี้ หลอดที่ไม่เกิดปฏิกิริยาคือชุดควบคุม และหลอดน้ำตาลซูโครส ดังนั้นสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า จากการทดสอบน้ำตาลชนิดต่างๆ ด้วยวิธี Benedict test และวิธี DNS method พบว่าน้ำตาลรีดิวซ์คือน้ำตาลกลูโคสและฟรุกโตส ต่อไปการทดลองที่ 3 การสร้างกราฟมาตรฐานสารละลายน้ำตาลกลูโคสด้วยวิธี DNS method วัตถุประสงค์ เพื่อให้นักศึกษาสามารถคำนวณหาความเข้มข้นของสารละลายน้ำตาลกลูโคสจากการเปรียบเทียบกราฟมาตรฐานได้ วัสดุอุปกรณ์ เตรียมเหมือนกับการทดลองที่ 2 วิธี DNS method โดยเพิ่มการเตรียมสารละลายน้ำตาลกลูโคสที่แวรี่ความเข้มข้น 0 0.2 0.4 0.6 0.8 และ 1.0 กรัมต่อลิตร และขวดอันโนนหรือน้ำตาลกลูโคสที่ไม่ทราบความเข้มข้น วิธีการทดลองให้เริ่มจากปิเปตสารละลายน้ำตาลกลูโคสใส่ในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml สำคัญอย่าลืมเลเบลหลอดให้เรียบร้อยก่อน จะมีหลอดทดลองทั้งหมด 7 หลอด เป็นหลอดที่ 0 0.2 0.4 0.6 0.8 และ 1.0 กรัมต่อลิตร และหลอดสุดท้ายเป็นอันโนน จากนั้นให้เริ่มปิเปตสารละลายน้ำตาลลงในหลอดทดลองหลอดละ 1 ml จากนั้นให้เติมสารละลาย DNS reagent ลงในหลอดทดลองให้ครบทุกหลอดทดลองหลอดละ 1 ml
A few moments later.
จากนั้นนำไปวัดค่าการดูดกลืนแสงด้วยเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ เนื่องจากสารละลายสามารถดูดกลืนแสงได้ดีที่ช่วงความยาวคลื่น 540 นาโนเมตร เด็กๆจะสังเกตเห็นได้ว่า หลอดทดลองปฏิกิริยาจะเป็นสีเข้มขึ้นเมื่อปริมาณน้ำตาลเพิ่มมากขึ้น สามารถสรุปผลการทดลองได้ว่า จากการสร้างกราฟมาตรฐานสารละลายน้ำตาลกลูโคสด้วยวิธี DNS method ได้สมการเส้นตรง y เท่ากับ 1.1235x และเมื่อนำไปคำนวณพบว่า อันโนนมีความเข้มข้นของสารละลายกลูโคสเท่ากับ 0.363 กรัมต่อลิตร